ครับพบพอกันอีกเช่นเคยครับ หากินชามตาย Channel ครับวันนี้ ใส่เป็นที่นู่นครับ มา
ต่อ
เยี่ยมแม่
ต่อ
มาครับ มีมาครับ หลานครับสองคน
ต่อเรื่องเราตลอด
มาก็บักใหม่ก็บัก <laughs> ก็บักจานออฟครับ
เองไม่หรอก อืม คือตัวไหน หลายที่เลยเดี๋ยวที่ตายจะมาอีกที่ใจ
ไปไปหาไงโอ้ตกหลุมเว้ย
ดูดูไป
ตกหลุมมา
ยาที่ออก อืมเอ็ม
เป็นยัง
เต็ม
แทน
เออ ไอ้ยังนอนไปถึงตอนถอดเลย เราหลังออก
โอ้ เออ แกได้ต้นยางวะ
อืม แม่มึงนี่ดิ หาแม่พวกเขาก็เดี๋ยวมันยังมาหา
อ่านี่นะครับมันอยู่ตรงสีนะครับจีนูนครับ ต้นน้ำงัวครับนี่จีนูนมนครับ วางพี่วางพี่จีนูนมน เห็นไหมครับจีนูนมนอ่าจีนูนแดงครับคนแดงแดง จีนูนแดงไงครับ นี่ต้นน้อยๆนะครับอยู่ สองสามตัว
เราไม่ใส่แล้วนี่
นี่
ไหนยีนู่น
นี่จีนูน นี่ครับ ยุงสีแล้วครับ จับมันเข้าไปแล้วนี่จับกันนะครับ
ยังไงน่ะ
เฮ้ย
ฮั่น คือนกแท้
โอเมน นะครับตอนนี้ผลงานเขาเดี๋ยวให้เสียหลายบอโซ่มันนะ
ได้หรอ
นี่ครับ จีนูน ห้าถุง ว่าสนิทกับขายหลายบาทเลยเนาะ เบาทำหน่อยครับ
สิบบาทนะครับ
ร้านไส้ครับนี่ร้านไส้คนหน่อย ไปครับเนี่ย
ตัวละตัวละสิบบาท
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม